สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ การทำสี ร้าน BB SHOP 34 นะครับ วันนี้ช่วงนี้ห่างหายไปนานพอสมควรเลย เนื่องจากฝนมันตกครับ แล้วพอดีได้งานแก้ ของลูกค้ามา เป็นตัวฝาครอบถังน้ำมันนะ ก่อนหน้านี้ก็ลูกค้าพ่นมาสีย่นนะครับ แตกย่นก็เลยมาทำให้เรามาให้เราแก้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลอกสีแล้วก็ขัด กระดาษทรายเบอร์ 600 เปิดผิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ตัวกบรอยของ 2K04 Samurai ตัวนี้จะ มีหน้าที่กบรอยนะครับ รอยที่เราเห็นเป็นเส้นกระดาษทรายเนี่ย ตัว 2K เนี่ยก็จะกบรอยเรียบเนียน เดี๋ยวยังไงขั้นตอนการทำงานแล้วเดี๋ยว เชิญติดตามได้เลยครับ วิธีเปิดใช้ 2K04 นะครับ ขั้นตอนแรกก็ เราเปิด หัวนูนนะครับ มันจะเป็นที่กดส่วนผสม ให้เรากด ยุบตัวทีหนึ่ง แล้วก็ทดสอบกดปล่อยกดปล่อย2ครั้งนะครับ เมื่อกดปุ่มส่วนผสมแล้ว มันจะมีเวลาอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราเขย่าไม่ได้ยินเสียงลูกแก้วก็เขย่าสัก 5-6 นาทีเขย่าจนกว่า สีแตกตัวดีแล้วก็ เสียงลูกแก้วดังสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวไงรอดูขั้นตอนการพ่นได้เลยครับ เมื่อเขย่า 5-6 นาทีแล้ว เราก็เริ่มพ่นได้เลยครับ ครับหลังจากที่เรา พ่น สีดำไว้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าผมพ่นสีดำไว้ทำไม พ่นสีดำไว้เพื่อเวลาเราขัดครับ เดี๋ยวดูนะครับ เวลาเราขัด เราจะใช้ เบอร์600เบอร์600ทำการขัดนะ เห็นไหมครับ เวลาขัดแล้วเนี่ยมันจะเห็น รอยความขรุขระของสีพื้นกลบรอย เราก็ขัด จนกว่าจะเรียบเลยครับ ถ้าเกิดเรา ตีพื้นเรียบเนียนเนี่ย เวลาเราพ่นสีจริงหรือเราพ่นแลกเกอร์เนี่ยมันก็จะเรียบเนียนเช่นกันครับ เดี๋ยวเราก็ขัด ไปอย่างนี้จนเกลี้ยง จนเนียนแบบนี้เลย ผิวเนียนขนาดนี้ก็สามารถไปขั้นตอนสีจริงได้เลยครับ ต่อมาวิธีเปิดแลกเกอร์ 2K ซามูไรนะครับ ให้เปิดหัวนูนตรงนี้ มันจะเป็นที่ปุ่มส่วนผสม กดลงไปทีเดียวครับ กดปุ่มตัวนี้แล้วจะอยู่ได้ 4-6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เราก็เขย่าลักษณะแบบนี้ครับ ประมาณ 5-6 นาที เดี๋ยวมาดูการพ่นแลกเกอร์กันครับ ครับหลังจากที่ ทิ้งชิ้นงาน ให้แลกเกอร์เซ็ตตัวประมาณ 2 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ขัดยา ให้ดูนะครับ คือการ ขัดยาเนี่ยก่อนที่เราจะลงขัดยาหยาบขัดยาละเอียดเนี่ย เราต้องตรวจสอบชิ้นงานก่อนว่า มี เม็ดฝุ่น หรือมี ส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขัดเก็บรอยก่อน อย่างเช่นงานตัวนี้ มันไม่มีรอยเยิ้ม ผิวส้มไม่เยอะ เราก็จะเริ่ม ขัดตั้งแต่เบอร์ 1,500 เลย แล้วก็จบด้วยเบอร์ 2,000 วิธีขัดก็ ต้องลองด้วยฟองน้ำนะครับ เราจะขัดเฉพาะที่มีรอยฝุ่น หรือขัดเฉพาะหรือขัดทั้งชิ้นงานก็ได้ครับ เราลูบช่วงนี้ เราก็ขัดเบาๆ ขัดเบาๆเนี่ยครับ พอขัดแล้ว เอาผ้าเช็ดแห้งเนี่ยครับสังเกตดูว่าผิวมันจะด้านๆเนี่ยครับ เราขัดจนกว่ามันจะเรียบเลยแต่ ข้อควรระวังอย่าให้แลกเกอร์ทะลุนะครับ เดี๋ยวไงรอชมตอนที่ผมขัดเสร็จอีกทีนะครับ ครับหลังจากที่ขัดเก็บเม็ดฝุ่น รอยต่างๆแล้วนะครับด้วยเบอร์ 1,500 จบด้วยเบอร์ 2,000 เช็ดให้แห้งนะครับมันจะเป็นด้านๆอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเราขัดยาแล้วมันก็จะเงา กลับมาเงาฉ่ำกว่าเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี เครื่องขัด ที่เป็นขนแกะ แล้วก็ฟองน้ำดำเอาไว้เก็บละเอียดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเอา จบด้วยขนแกะอย่างเดียวก็ได้ เป็นยาขัดหยาบ ผมใช้เป็น ICI นะครับ ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็ขัดละเอียดเป็นของ 3M เราก็ขัดด้วยขนแกะนะครับกับน้ำยาหยาบ ขัดให้ขึ้นเงาระดับหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อด้วยยาขัดละเอียด เดี๋ยวไงพอดี มันต้องใช้สองมือ เดี๋ยวไงเดี๋ยวดูตอนเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากที่เราขัดยาหยาบแล้วก็ขัดยาละเอียดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้ความเงาประมาณนี้ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าครับ พอเราขัดยาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็แนะนำให้ใช้แว็กนาโนเคลือบ อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็เช็ดตามปกติ เดี๋ยวยังไงลองดูงานที่เสร็จสมบูรณ์อีกทีนะครับ นี่งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งงานลูกค้าได้เลยครับ อันนี้ผมก็ขัดเงา เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยขั้นตอนการทำสีตรงส่วนไหนเนี่ยสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ